ไม่ปิดเทอมนี้เราไปเที่ยวที่ไหนดีอะ อันนี้ไหมเราไปทะเลกันไหมแบบที่เกาะเกาะล้านอะสวยนะ
เออจริงเหมาะกับ feel เพื่อนมากเลยอันนั้นอ่ะ
เฮ้ยแต่กูว่าแบบ กูว่าแบบว่าไปอันนี้ที่ฝาที่แบบคนเขาชอบถ่ายลงเยอะแบบว่าเขาชอบแบบมันมีจุดเช็คอินแล้วแบบสวยมากอะมึง
ตั้งแคมป์ก็ดีนะ
สวยใช่
เอางี้งั้นเดี๋ยวเราหาเสื้อผ้า
ใช่หรอ
เออเสื้อผ้าน่าสน
เออดีนะไม่ต้องหา
กูว่ามึงมึงอยากไปเที่ยวที่ไหนอะ
อยากไปเกาะสีชัง
ก็เหมือนกันเลยมึงอยากไปที่ไหนกัน
เออไปก่อนนะเดี๋ยวไปนั่งหาร้านเสื้อผ้ากันดีกว่า
โอเค
เนี่ยต้องนั่งพอไหม
อ๋อ มีเรื่องมีเรื่องอะไร
นี่สวยมากเลยชุดนี้สวยมากเหมาะกับ summer มากทุกคนว่ายังไงสวยไหมสวยไหม
นี่ดูชุดนี้
เออสวยอะ
สวยปะ
ราคาแพงปะ
สองร้อยรวมส่งแล้ว
เฮ้ยสองร้อยเหรอ มันมีแค่ตัวเดียว
เฮ้ยมันต้องดูรีวิวดีๆนะ
อืมทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวโดนโกงไง
อ๋อ
สินค้าไม่ตรงปกอ่ะเพื่อน
เออกูเคยสั่งมาสินค้าไม่ตรงปกนะคือแบบว่า ผ้ามันไม่ดีอะแต่ในรูปมันดู
อ๋อมันแบบจะใช้แอปแต่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
กูก็เคยสั่งนะเพื่อนได้ผ้าคีริ้วมา
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันดีกว่าไหมรอปิดเทอมก่อน
เออนี่ก็เพิ่งแบบเดือนอะไรเองเนี่ยอีกตั้งสองเดือนกว่าจะปิดเทอมอ่ะเนาะ
อืม
เดี๋ยวใกล้ๆค่อยมาคุยกันอีกทีก็ได้เราแยกย้ายกันกลับบ้านก่อนตอนนี้เย็นแล้ว
โอเค
บ๊ายบายบ๊าย
โอเคเพื่อน
ได้ไว้เจอกันนะ
งั้น
บาย
เพื่อน
เจอกัน
มึงกูว่ากูอ่ะจะสั่งบิกินี่มาใส่อะแบบไปเที่ยวทะเลกันไงมึงว่ามึงจะเอาปะ กูว่าสวยนะแต่แบบเอาคนละสีดีกว่ามึงว่าไง
อืมสวยสวยเอาคนละสีก็ได้
กูว่าราคามันก็แรงอยู่นะสามเก้าเก้าแต่แบบจะใส่เพื่อใส่ถ่ายรูปสวยอะเนาะ
อืม
สวยว่าเดี๋ยวกูถามทักถามร้านดีกว่าว่าแบบราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ร้านที่ไหน กูไม่รู้นะว่าแบบราคามันสามสามร้อยเก้าสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท มึงเอาปะ
เอาดิชุดหนึ่ง
เออเออ
จะได้ใส่ไปเที่ยวด้วยกัน
เออเดี๋ยวกูลองโทรถามพวกมันพวกนั้นก่อนดีกว่าว่ามันเอาไหม
อืม
เออฮัลโหลพวกมึงกูสั่งบิกินี่เอาป้าแต่แบบว่ามันมีหลายสีเลยนะเว้ยเอาคนละสีเลยป่ะชุดละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท เออมึงเอาใช่ป่ะโอเคโอเค เออ
มึงเลือกร้านดีๆนะแบบที่แบบมีรีวิวเยอะๆอ่ะ
ร้านนี้แหละคนซื้อเป็นแสนเลยอ่ะ กูสั่งให้พวกเพื่อนๆด้วยดีกว่า ผมให้มันโอนตังจ่ายกูที่หลัง
สองหนึ่ง
ร้อนเว้ย
เออทำไมวันนี้อากาศร้อนจังวะ เราไปนั่งตรงนู้นกันดีกว่าที่ร่ม
ตรงนู้นอะร่มไปหานั่งนู้นดีกว่าตรงนู้นอะ
ๆเออ ร้อนมากเลยอ่ะ
ร้อนร้อนร้อนประเทศไทยคือร้อนแท้ เออเมืองที่ที่เราจะไปเที่ยวกันใช่ไหมที่ไปเกาะสีชังอ่ะ
อืม
คือแบบว่าวันนั้นอ่ะมันมีงานคอนเสิร์ตดีเว้ยกูว่ามึงสั่งเสื้อผ้าคอนเสิร์ตมา
เออ
ค่าเข้าไม่เท่าไหร่เองกูค่าเข้าคนละห้าร้อยค่าคอนเสิร์ตอ่ะ
ชุดเก่ากูก็ มัน
เอ้าบีชชมพู่ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
เอาหญิง กูว่าจะสั่งเสื้อผ้าไงคือแบบว่าที่เราไปเที่ยวเกาะสีชังใช่ปะล่ะ
เออ
มีงานคอนเสิร์ตวันนั้นคือค่าเข้าคนละห้าร้อยมึงจะไปได้ปะเข้าคือแบบว่ามีนักร้องดังมาเพียบเลยนะเว้ย
เออน่าสนใจนะ
อืม
ไหนๆวันนั้นเราก็ไปเที่ยวด้วยนี่
อืมแต่มันต้องแบบว่าจองบัตรออนไลน์อะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวแบบเดี๋ยวกูลองดูให้ก็ได้กูกดบัตรกูอาจจะกดทันก็ได้เพราะว่ามือกูก็ไวอยู่เลย
คนน่าจะเยอะแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวถามพวกถามพวกเพื่อนๆหลายๆคนด้วยที่ว่ามันจะไปกันไหมแต่กูก็อยากให้ไปกันนะมันสนุกไง เออ คือแบบมีแต่พวก the rapper ดังๆอะไรอย่างเงี้ย
มึงลองถามพวกนั้นก่อน
เออมึงคือแบบว่าธีมเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าแบบว่าธีมแบบคาวบอยคาวบอยหรือใช่ป่ะงานคอนเสิร์ตอ่ะ มึงช่วยกันหาชุดหน่อยดิว่าแบบจะเอาชุดแบบไหนอ่ะ คือกูคิดไม่ออกเลยเว้ย
นี่ไหม
เฮ้ยสวยว่ะแซ่บมาก
อืม ถ้าเป็นคาวบอยต้องมีหมวก
เออ
รองเท้าหนัง
หาม้าด้วยดีไหม
เออขี่ไปเลย
หยอกหยอก
หนึ่ง
เฮ้ยนั่นไงเพื่อนเราอยู่กับมันพอดีเลย
อ่า
มึง
สงสารค่ะ
กูมีอะไรบอก นั่งก่อนนะ
ได้
ที่พวกเราจะไปเที่ยวกันใช่ป่ะมันมีคอนเสิร์ตด้วยวันนั้นอ่ะคือกูจองบัตรคอนเสิร์ตพวกมึงเอาไหม
เอาดิ
คนละแค่ห้าร้อยเองเดี๋ยวกูจองแล้วกูกดบัตรคอนเสิร์ตก่อนอ่ะเอาไหม
เอาที่ไหนอะ
แล้วแบบ ก็ที่เกาะสีชังไงมันมีคอนเสิร์ตที่นั่นพอดีอ่ะ
อืม
มีแบบว่าพวกแรปเปอร์ดังๆมาเต็มเลย
อ๋อ จริงเหรอจะไปแบบแรปเปอร์เหรอมันจะ
เออ
สุดๆใช่ไหม
แต่แต่งชุดคาวบอยนะเว้ย
ไม่น่าไปนะ
จริงเหรอ
ธีมคาวบอย
แต่ว่าควงควงควงอ่ะ
อ๋อมีธีมเหรอ
อย่างนี้ต้องใส่ชุดธีมคาวบอยแล้วสิ
เออ
เออ
กูขี่ม้าไปเลย
เป็นแม่เสือสาวไหม
แต่กูกูดูชุดไว้ก่อน
เออแม่เสือสาวก็น่าสน
ไอ้แบบสาวแบบ อะไรอย่างเงี้ย
กล้ามู เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
จริงจริง
อืม
เออเลิศนะ
เออสวย
สวยตูมเลย
นม
มาก
อ่ะ
คนละสีไปเลย
ดันดันดันไปเลย
แต่งแบบมันบดไงมันบด
ตื่นเต้นอ่ะ อยากไปแล้วอ่ะเมื่อไหร่จะปิดเทอมมันจะได้ไปเที่ยวกันสักทีเนาะ
อ๋อมันบด อืม เดี๋ยวก็
อีกสองเดือนเองนะ
อืม กินอะไรกันยังอ่ะไปหาข้าวกินกันไหม
ไปสิไปสิ
เออเออเออ
มึงดูดิ อันนี้น่าไปมากเลยอะดูดิน้ำใสมาก
เออเดี๋ยวรอจบทริปนี้ก่อนแล้วชวนพวกนั้นไปดีกว่า
เออ หืมแบบน้ำน่าเล่นมากเลยอะ
อืม เออใช่ ว่าภูเก็ตก็น่าไป
แล้ว แล้วของที่เราสั่งไปเมื่อไหร่จะมาส่งวะ
โอ้สามวันแหละเดี๋ยวก็มาแล้วแหละ
เออกูกลัวจัง
วันนี้น่าจะถึงละ
เฮ้ยมีคนโทรมา ของน่าจะมาส่งวะ
เบอร์แปลกมากเลยกูขอตัวรับโทรศัพท์ก่อนนะ
อืม
โอ้ยนี่โคตรร้อนเลยว่ะ เขาจะดูน้องคนนี้แยะ
ค่ะ
ฮัลโหลครับพี่พัสดุมาส่งครับ
ตอนนี้พี่อยู่ไหนแล้วคะ
ตอนนี้ผมอยู่หน้ามอครับ
คือตอนนี้หนูอยู่หอสมุดอะค่ะห้องสมุดอะค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวอีกสักห้านาทีผมวนไปนะครับ
ขอโทษค่ะ พี่เคยมาส่งใช่ไหมคะ
เคยครับผม
โอเคค่ะอยู่ห้องสมุดนะคะเดี๋ยวรอไปหน้าห้องสมุดค่ะ
ครับเดี๋ยว
ถ้าถึงแล้วยังไงเดี๋ยวโทรหาอีกรอบนึงนะครับ อีกประมาณห้านาทีเข้าไปครับ
น้องก็อยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหลครับน้องพี่มาส่งแล้วอยู่หน้าห้องสมุดเลย โอเคครับได้ครับได้ครับได้ครับ น้องอยู่ไหนเนี่ย
อ๋ออ๋อดูดู พี่นี่ของหนูมีกี่อย่างอ่ะ
มีอย่างเดียวน้องวันนี้ สามเก้าเก้าเนาะ
สแกนจ่ายได้ไหมคะ ชื่อธวัชชัยนะคะ นี่น้องค่ะขอบคุณมาก สแกนเลยไหมคะ เออจะมาแกะพัสดุกันนะ เฮ้ยมึงชุดสวยมาก ดูดิคือแบบพร้อมไปเที่ยวทะเลอ่ะ โอ้ยสวยมาก ดูทุกตัวเลย ชุดสวยมาก มีกางเกงด้วย
ค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการนำเสนองานในรูปแบบของสไลด์ เกี่ยวกับการจัดการระบบสารสนเทศในปัจจุบัน โดยมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด สี่ คน ได้แก่ หนึ่ง นางสาววริษา ดิษฐาภรณ์ สอง นางสาวจุฑามาศ ใหม่สุวรรณ สาม นางสาวธิยาดา โนรีราช สี่ นางสาวปิยดา สว่างวงศ์ ผู้ที่จะมาพูดในหัวข้อแรกคือ นางสาววริษา ดิษฐาภรณ์ค่ะ ในหัวข้อแรกนะคะ การจัดการระบบสารสนเทศในปัจจุบัน คือ กระบวนการการบริหารควบคุมการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานขององค์กร โดยรวมถึงการจัดเก็บ รวบรวม จัดเก็บประมวลผล วิเคราะห์ และแจกจ่ายข้อมูล ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยในการตัดสินใจและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ ในหัวข้อที่สอง ระบบสารสนเทศ คือ ระบบสารสนเทศ หรือ Information System หรือเรียกสั้นๆว่า ไอ เอส ระบบที่ใช้ในการรวบรวม ประมวลผล จัดเก็บ และแจกจ่ายข้อมูล เพื่อสนับสนุนการดำเนินงาน การบริหาร และการตัดสินใจขององค์กรหรือบุคคล ระบบนี้สามารถรวมทั้งเทคโนโลยี ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ข้อมูลบุคลากร และกระบวนการทำงานเข้าด้วยกัน หัวข้อที่ สาม องค์ประกอบหลักของระบบสารสนเทศ หนึ่ง ฮาร์ดแวร์ คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูล ได้แก่ อุปกรณ์นำเข้าข้อมูล ใช้ป้อนข้อมูลเข้าสู่ระบบ เช่น คีย์บอร์ด เมาส์ เครื่องสแกนเนอร์ ไมโครโฟน กล่องเว็บแคม ต่อไปอุปกรณ์ประมวลผล ทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูล เช่น หน่วยประมวลผลกลาง ซี พี ยู หน่วยความจำหลัก แรม การ์ดจอ จี พี ยู อุปกรณ์จัดเก็บข้อมูล ใช้จัดเก็บข้อมูลแบบถาวรหรือชั่วคราว เช่น ฮาร์ดดิสก์ Solid State Drive แฟลชไดรฟ์ เมมโมรีการ์ด อุปกรณ์ส่งข้อมูล ใช้แสดงผลข้อมูลจากระบบ เช่น หน้าจอแสดงผล เครื่องพิมพ์ ลำโพง อุปกรณ์เครือข่าย ใช้ในการเชื่อมต่อเครือข่ายและอินเทอร์เน็ต เช่น เราเตอร์ โมเด็ม สวิตช์เครือข่าย ความสำคัญของฮาร์ดแวร์ เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของระบบคอมพิวเตอร์ มีผลต่อความเร็วและประสิทธิภาพของการทำงาน รองรับซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันต่างๆ ช่วยให้การจัดเก็บและรับส่งข้อมูลเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฮาร์ดแวร์เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ระบบสารสนเทศสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ โดยต้องทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์เพื่อให้สามารถประมวลผลและจัดเก็บข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง ซอฟต์แวร์ คือ ชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่ทำหน้าที่ควบคุมและสั่งการให้ฮาร์ดแวร์ทำงานตามที่ต้องการ ซอฟต์แวร์เป็นส่วนสำคัญของระบบคอมพิวเตอร์ ทำให้สามารถประมวลผล จัดเก็บ และสื่อสารข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเภทของซอฟต์แวร์ หนึ่ง ซอฟต์แวร์ระบบ ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ระบบปฏิบัติการ เช่น Windows Mac O S Linux Android iOS ซอฟต์แวร์ควบคุมอุปกรณ์ เช่น ไดรเวอร์การ์ดจอ ไดรเวอร์เครื่องพิมพ์ ซอฟต์แวร์อรรถประโยชน์ เช่น โปรแกรมป้องกันไวรัส โปรแกรมสำรองข้อมูล สอง ซอฟต์แวร์ประยุกต์ ซอฟต์แวร์ที่ใช้ทำงานเฉพาะด้าน ซอฟต์แวร์สำนักงาน เช่น Microsoft Office ยกตัวอย่างเช่น Word Excel PowerPoint ซอฟต์แวร์ด้านกราฟิกและมัลติมีเดีย เช่น Photoshop Premiere Pro ซอฟต์แวร์ด้านบัญชีและการเงิน เว็บเบราว์เซอร์ เช่น Google Chrome
สาม ซอฟต์แวร์เฉพาะทาง พัฒนาเพื่อใช้เฉพาะองค์กรหรือหน่วยงาน เช่น ระบบโรงพยาบาล ระบบจองตั๋วออนไลน์ สี่ ซอฟต์แวร์โอเพนซอร์ส ซอฟต์แวร์ที่เปิดให้ใช้งานและพัฒนาได้ฟรี เช่น Linux ห้า ซอฟต์แวร์เชิงพาณิชย์ ซอฟต์แวร์ที่ต้องซื้อลิขสิทธิ์ เช่น ไมโครซอฟท์วินโดวส์ ความสำคัญของซอฟต์แวร์ ทำให้คอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน สนับสนุนการดำเนินธุรกิจและการจัดการข้อมูล อำนวยความสะดวกในการสื่อสารและการสร้างสรรค์งาน ซอฟต์แวร์ต้องทำงานร่วมกับฮาร์ดแวร์ เพื่อให้ระบบสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ และปัจจุบันมีซอฟต์แวร์ที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานในด้านต่างๆ สาม ข้อมูล คือ ข้อเท็จจริงหรือรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่ยังไม่ผ่านการประมวลผล ข้อมูลอาจจะอยู่ในรูปแบบของตัวเลข ตัวอักษร
รูปภาพ เสียง หรือวิดีโอ ซึ่งเมื่อผ่านกระบวนการประมวลผลแล้วจะกลายเป็นสารสนเทศ หรือ Information ที่มีความหมายและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ประเภทของข้อมูล หนึ่ง ข้อมูลเชิงปริมาณ ข้อมูลที่สามารถวัดหรือคำนวณเป็นตัวเลขได้ เช่น คะแนนสอบของนักเรียน รายได้ต่อเดือน อุณหภูมิของอากาศ สอง ข้อมูลเชิงคุณภาพ ข้อมูลที่ไม่สามารถวัดเป็นตัวเลขได้โดยตรง แต่ต้องใช้การพัฒนา เช่น ความคิดเห็นของลูกค้า สีของรถยนต์ ระดับความพึงพอใจ สาม ข้อมูลโครงสร้าง ข้อมูลที่ถูกจัดเก็บในรูปแบบที่มีโครงสร้างชัดเจน เช่น ฐานข้อมูล เอส คิว แอล สี่ ข้อมูลที่ไม่มีโครงสร้าง ข้อมูลที่ไม่มีรูปแบบแน่นอน เช่น อีเมล ไฟล์เสียง วิดีโอ ห้า ข้อมูลกึ่งโครงสร้าง ข้อมูลที่มีโครงสร้างบางส่วน เช่น เอ็กซ์ เอ็ม แอล แหล่งที่มาของข้อมูล แหล่งข้อมูลปฐมภูมิ ข้อมูลที่ได้จากการเก็บรวบรวมโดยตรง เช่น แบบสอบถาม การสัมภาษณ์
แหล่งข้อมูลทุติยภูมิ ข้อมูลที่ได้จากแหล่งอื่น ๆ เช่น รายงานสถิติ หนังสือ งานวิจัย ความสำคัญของข้อมูล เป็นพื้นฐานสำหรับการวิเคราะห์และการตัดสินใจ ใช้ในการบริหารและการดำเนินธุรกิจ สนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ในปัจจุบันข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data กำลังมีบทบาทสำคัญ เพราะช่วยให้องค์กรสามารถวิเคราะห์แนวโน้มและตัดสินใจได้อย่างแม่นยำมากขึ้น
สี่ บุคลากรหรือผู้ใช้ระบบ หมายถึงบุคคลที่มีบทบาทในการใช้งาน พัฒนาและดูแลระบบสารสนเทศ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ระบบสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเภทของบุคลากรในระบบสารสนเทศ หนึ่ง ผู้ใช้ทั่วไป ผู้ใช้ที่ทำงานกับระบบในชีวิตประจำวัน เช่น พนักงานที่ใช้ซอฟต์แวร์สำนักงาน ลูกค้าที่ใช้แอปพลิเคชัน นักเรียนที่ใช้ระบบการเรียนออนไลน์ สอง ผู้บริหารระบบ ผู้ดูแลระบบและเครือข่ายให้ทำงานได้อย่างราบรื่น เช่น ผู้ดูแลเซิร์ฟเวอร์ ผู้ดูแลฐานข้อมูล สาม นักพัฒนาซอฟต์แวร์ ผู้ที่ออกแบบและพัฒนาโปรแกรม เช่น โปรแกรมเมอร์ วิศวกรซอฟต์แวร์ สี่ นักวิเคราะห์ระบบ ผู้วิเคราะห์และออกแบบระบบสารสนเทศให้เหมาะกับองค์กร ห้า ผู้บริหารและผู้ตัดสินใจ ใช้สารสนเทศในการวางแผนและตัดสินใจทางธุรกิจ เช่น ซี อี โอ ที่ใช้ข้อมูลยอดขายในการวางแผนกลยุทธ์ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดที่วิเคราะห์ข้อมูลลูกค้า ความสำคัญของบุคลากรในระบบสารสนเทศ ทำให้ระบบสามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยพัฒนาและปรับปรุงให้ตอบโจทย์องค์กร สนับสนุนการตัดสินใจและการดำเนินธุรกิจ ป้องกันและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในระบบ แม้ว่าระบบสารสนเทศจะใช้เทคโนโลยีขั้นสูง แต่บุคลากรก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การใช้งานและบริหารจัดการข้อมูลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ห้า กระบวนการทำงาน วิธีการและกฎระเบียบที่ใช้ในการจัดการข้อมูล กระบวนการทำงานในระบบสารสนเทศหมายถึงขั้นตอนวิธีการและกฎระเบียบที่ใช้ในการรวบรวม ประมวลผล จัดเก็บ และแจกจ่ายข้อมูลให้กับผู้ใช้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด กระบวนการเหล่านี้ช่วยให้การทำงานเป็นระบบ และช่วยลดข้อมูลผิดพลาดในการจัดการข้อมูล องค์ประกอบของกระบวนการทำงานในระบบสารสนเทศ ข้อแรก การเก็บรวบรวมข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เช่น แบบฟอร์มออนไลน์ เครื่องอ่านบาร์โค้ด หรือเซนเซอร์ การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลก่อนบันทึก ข้อ สอง การประมวลผลข้อมูล การคำนวณหรือการจัดเรียงข้อมูล เช่น การสรุปรายรายงานยอดขาย การแปลงข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบที่เข้าใจง่าย และการสร้างกราฟ สาม การจัดเก็บและเรียกค้นข้อมูล การบันทึกข้อมูลในฐานข้อมูล ระบบคลาวด์หรืออุปกรณ์จัดเก็บข้อมูล การเรียกคืนข้อมูลเมื่อต้องการใช้งาน เช่น การค้นหาข้อมูลลูกค้า ข้อ สี่ การแจกจ่ายสารสนเทศ ส่งข้อมูลให้กับผู้ใช้ที่เกี่ยวข้อง เช่น รายงานผลประกอบการให้ผู้บริหาร ใช้ระบบอีเมลหรือแดชบอร์ดแสดงผลข้อมูล ข้อ ห้า การรักษาความปลอดภัยของข้อมูล การกำหนดสิทธิการเข้าถึงข้อมูล การเข้ารหัสข้อมูลเพื่อป้องกันการรั่วไหล การปฏิบัติตามกฎหมายและมาตรฐานด้านข้อมูล เช่น พี ดี พี เอ แล้วก็ จี ดี พี อาร์ ความสำคัญของกระบวนการการทำงานในระบบสารสนเทศ ช่วยให้ข้อมูลมีความถูกต้องและเชื่อถือได้ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานโดยลดข้อผิดพลาดและทำให้การทำงานเป็นระบบ ช่วยในการตัดสินใจเนื่องจากข้อมูลที่ประมวลผลและสามารถใช้วิเคราะห์แนวโน้มและกลยุทธ์ ลดความเสี่ยงด้านความปลอดภัยโดยมีมาตรการป้องกันข้อมูลที่เหมาะสม กระบวนการทำงานที่มีประสิทธิภาพเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ระบบสารสนเทศสามารถตอบสนองความต้องการขององค์กรและผู้ใช้ได้อย่างเต็มที่
คุณลักษณะของระบบสารสนเทศ หนึ่ง ความถูกต้อง ข้อมูลที่จัดเก็บและประมวลผลต้องมีความถูกต้องและเชื่อถือได้ สอง ความรวดเร็ว ระบบต้องสามารถประมวลผลและแสดงผลข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว สาม ความน่าเชื่อถือ ระบบต้องสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องและลดข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุด สี่ ความปลอดภัย ระบบต้องมีมาตรการป้องกันข้อมูลจากการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาต ห้า ความยืดหยุ่น ระบบสามารถปรับเปลี่ยนหรือพัฒนาเพิ่มเติมได้ตามความต้องการขององค์กร หก การบูรณาการ ระบบสามารถทำงานร่วมกับระบบอื่น ๆ ได้อย่างราบรื่น เจ็ด ความสะดวกในการใช้งาน อินเทอร์เฟซของระบบควรใช้งานง่ายและเป็นมิตรกับผู้ใช้ แปด ความสามารถในการขยายตัว ระบบต้องรองรับการเพิ่มขึ้นของข้อมูลและผู้ใช้ได้โดยไม่ลดประสิทธิภาพ เก้า การสำรองและการกู้คืนข้อมูล ระบบต้องสามารถสำรองและกู้คืนข้อมูลได้เมื่อเกิดปัญหา สิบ การสนับสนุนการตัดสินใจ ระบบต้องช่วยวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงลึกเพื่อการตัดสินใจที่ดีขึ้น ประโยชน์ของระบบสารสนเทศ ระบบสารสนเทศช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานขององค์กร โดยทำให้การจัดเก็บและประมวลผลข้อมูลเป็นระบบมากขึ้น ช่วยลดข้อผิดพลาดและความรวดเร็วในการทำงาน อีกทั้งยังสนับสนุนการตัดสินใจโดยให้ข้อมูลที่ถูกต้องและทันสมัย ระบบสารสนเทศยังช่วยลดต้นทุนการดำเนินงานด้วยการทำงานอัตโนมัติ ลดการใช้ทรัพยากรที่ไม่จำเป็น และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันขององค์กร นอกจากนี้ยังช่วยปรับปรุงการสื่อสารและการทำงานร่วมกันภายในองค์กร รวมถึงเสริมสร้างความปลอดภัยของข้อมูล และความสามารถในการขยายตัวของธุรกิจในอนาคต ประเภทของระบบสารสนเทศ หนึ่ง ระบบประมวลผลรายการ จัดการและบันทึกธุรกรรมที่เกิดขึ้นเป็นประจำ เช่น ระบบขายสินค้า ระบบบัญชี สอง ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ ให้ข้อมูลเพื่อช่วยในการบริหารและวางแผนการดำเนินงานขององค์กร สาม ระบบสนับสนุนการตัดสินใจ วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อช่วยผู้บริหารตัดสินใจในสถานการณ์ที่ซับซ้อน สี่ ระบบสารสนเทศเพื่อผู้บริหารระดับสูง นำเสนอข้อมูลสรุปและแนวโน้มทางธุรกิจให้แก่ผู้บริหารระดับสูง ห้า ระบบสำนักงานอัตโนมัติ ช่วยจัดการเอกสารการสื่อสารและกระบวนการทำงานในสำนักงาน หก ระบบผู้เชี่ยวชาญ ใช้ปัญญาประดิษฐ์ช่วยแก้ปัญหาและให้คำแนะนำโดยอ้างอิงจากหลักฐานความรู้ เจ็ด ระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ วิเคราะห์ข้อมูลเชิงพื้นที่ เช่น การวางแผนผังเมืองและการจัดทำแผนที่ แปด ระบบการจัดการห่วงโซ่อุปทาน บริหารกระบวนการผลิต การจัดซื้อ และการกระจายสินค้าให้มีประสิทธิภาพ เก้า ระบบบริหารลูกค้าสัมพันธ์ จัดการข้อมูลลูกค้าและช่วยปรับปรุงการให้บริการและการตลาด
การใช้สารสนเทศเพื่อการตัดสินใจ ระบบสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจ ระบบการทำงานในอดีตมีการใช้ระบบสารสนเทศช่วยจัดการข้อมูลมีประสิทธิภาพไม่แน่นอน ไม่มีความสะดวกและมีความยุ่งยากในการใช้งาน ปัจจุบันจึงได้มีการนำคอมพิวเตอร์เข้ามาในการจัดการระบบสารสนเทศในองค์กรมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจ ระบบสารสนเทศคือกระบวนการรวบรวมบันทึกข้อมูลผลข้อมูลให้เป็นสารสนเทศและแจกจ่ายสารสนเทศเพื่อใช้ในการวางแผนควบคุมการทำงานและช่วยในการสนับสนุนการตัดสินใจ ระดับผู้ใช้ระบบสารสนเทศ โดยทั่วไปแล้วจะมีการแบ่งระดับของผู้ใช้สารสนเทศในองค์กรเป็น สี่ ระดับตามหน้าที่และความรับผิดชอบในการทำงาน ได้แก่ ระดับผู้บริหารสูงสุด ระดับผู้บริหารระดับกลาง ระดับผู้บริหารระดับล่างหรือระดับผู้จัดการ และระดับพนักงานปฏิบัติการ